สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากันใน SODA XSO Gamer วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 1 กับเพื่อนอีก 2 คนนะครับ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
งั้นพี่ก็ไปฟ้องเลย
ก็อย่างแรกไปตัดต้นไม้กันก่อนเลย ไปตีวะพี่เอิร์ธดูไปดิ
เอา นู่นมันขยับเอง
ไปชอบตีผมอะ
ขยับเอง หายขยับละ
ไม่จะไม่พูดมากนะครับ เงียบหมดเลยไม่มีใครพูด
ไปตัดไม้กันดิ
ไม่มีใครพูดสักคนเลยอะ
อ้าว
ไอ้เคยไปกากอะ
ดูไปไปทำอะไรไป
<laughs>
โอ้ย ดูบนเราดิดูบนเราดิ
ดูดิไอ้ไปเครื่องกากอะ
อ่ะเหี้ยกูเล่นอยู่แต่กูออกแล้ว
ดู
โวยเอ้ยโวยเอ้ย
พี่เอิร์ธ น่าจะเหลือแค่2คนนะครับท่านผู้ชม
อีกคนนึงเขาเล่นไม่เป็น
ใช่คนนึงเครื่องกากด้วย
เล่นเป็น คุยอะไรคือปากคุยอะไรคุยคุยอะไรคุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ยคุยอะไร
<laughs> แค่ <laughs> ไอสัตว์
คุยอะไร
แฮนจะซื้อใหม่
คุยอะไรกูเล่นได้แล้วเนี่ย
อะไรวะมึงเข้ามาเครื่องกูแหลกเลยอะ
กูก็เลยไอ้สัตว์
เครื่องกูไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วเนี่ย มาตัดต้นไม้กัน กูรำคาญโฆษณาจริงเลย
อีทำไมเครื่องกูมันโดนน้ำแล้วมันเป็นอย่างนี้วะ
บอกแล้วอย่าพาเข้าห้องน้ำไม่เชื่อ
เครื่องผมไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยผมลบอันนั้นทิ้งดีกว่าว่ะอ้าว
ใครมีโต๊ะคากันบ้างวะ
ผมมีแล้ว
เอามาดิวาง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 
หนู พี่เอิร์ธหนูมี
เอาไปหาไปก่อน
นี่อยู่นี่ ต้องแคสประมาณ20นาที หรือจะเล่นไปนานๆเลยก็ได้สัก1ชั่วโมง
จนกว่าพี่จะสร้างบ้านได้เข้าใจ
พูดอีกแยะ ใครมันจะมาสู่บ้านพี่ได้วะพี่ใกล้จุดเกิดหน่อยดิใครตีวะ
ตัวเอง
ไอ้ไป บอกวะ
พี่เอิร์ธอะ โซดาขอไม้บ้างดิ
ฮะกี่อัน
ขอไม้บ้างดิ
กูให้12อันนะ
เออเอามาดิ
มานี่ดิ
มาดิเร็วเดี๋ยวยอรอโอ้กูบอกไม้ไม่แปรรูป
กูแปรรูปแล้ว
เอาตัวค้ามาดิ
เออพี่วางโต๊ะคาบทั่ว
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย มันไปไม่ได้อ่ะกูวางโต๊ะข้ามหนึ่งอันแม่ง มาอีกอันหนึ่งเว้ย บั๊กเปล่าวะ
พวกกูเห็นมึงถืออยู่เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้กูมีพี่ถ่ายไม่เออดิผมมีแค่อันเดียวอ่ะ
เออแล้วกูพอมึงวางมีสองอันเฉยเลย
เออวิธีการปั๊มของรุ่นใหม่ กูว่าเกี่ยวกับไมค์ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวมันก็จะหายไปเชื่อกูกูเคยแล้ว
กู
ถ้าพี่เอิร์ธนอนแล้วมันจะหายไปไง
เคย
โอ้ยทำไมห้อง17มัน
เดี๋ยว
อับจังวะ
พี่เดี๋ยวพอเข้ามาใหม่นะ <laughs> เครื่องไม่จำ
แหลกว่ะ
เครื่องมันกากยังไง
ไม่ตะเกียเนี้ยตอนที่กูเข้ามาเริ่มเล่นใหม่ๆของให้แหลกใช่ไหมของกูก็แหลก
แต่ตอนนี้กูไม่อยากแล้วพี่เอิร์ธตอนนั้นจะตอนกลางคืนแล้ว กูเจอ charcoal แล้ว
ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยชาโค
เออขอหินหน่อย
พี่กำลังจะไปขุดเลย
เฮ้ยแบ่งให้บ้าง
โอ้ยอยู่ด้วยกันไหนฮะ
พี่เอิร์ธแย่ง charcoal ผมอ่ะ
พี่เจอ
ผมเจอกับพี่ผมว่าเอาไอ้ไป ลุยไปดิ
โอ้ยงกจังวะขอแค่ก้อนเดียวเอง
กูไม่ให้ หาเอง กูไม่ให้
โอ้ไม่มีสักก้อนเลย
<laughs> กูเจอถ้ำไอ้เหี้ย กูจะลบ ROV ทิ้งเว้ย ไม่เห็นมันเลยวะ ใครได้ที่ขุดหินแล้ววะเนี่ยพี่เอิร์ธ
มัน
เฮ้ยขึ้นไปดิ
เฮ้ยช่วยสร้างบ้านในนี้ก่อนไหม สร้างบ้านในนี้ก่อน
เออสร้างฉุกเฉินไว้ก่อนพี่เอิร์ธ
เออสร้างบ้านในนี้ก่อนแล้วค่อยไปสร้างข้างนอกพี่
ว่าพี่เร็วขอ
ขี้เกียจสู้กับซอมบี้ว่ะผมเปิดโหมด hardcore แม่งเลยคุย
ต้องโอ้โห
<laughs>
นี่
วางโต๊ะครับก่อน ใครมีไม้มั่งขอมั่ง
กูไม่ให้
พี่เลือกเซิร์ฟนี้มาเป็นอย่างดีครับ
รู้สึกเหมือนจะมีไอ้ตั้นเกิดนะ เกลียดไอ้เหี้ยตั้นที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
อะไรนะ
กูเกลียดไอ้เหี้ยตั้น
ไหนตั้ง
มันเกิดอยู่หน้าบ้านเราแต่มันอยู่ไกลหน่อย เออผมเจอ map หัวกะโหลกไว้พี่ เจอ map หัวกะโหลก
เย็ดแม่เอ้ย
อะไรวะ
ขอพอยัง
เฮ้ยไอตัวนั้นอย่าเข้าไป
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยหินแบบนี้ spawn ใช่ไหม
เออ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยตัวได้หนี
จะทิ้งให้ตูอยู่คนเดียว
เอา
โทษทีเลย
ลงมา
ทิ้งให้ตูอยู่คนเดียว เฮ้ยผมมีดาบหินอยู่เอาไหม
เฮ้ยทำไมมีสองอันนะ เจออาร์แล้วเว้ยอัน
เฮ้ยพี่ขอ
รีบเก็บเลย
อาคืออะไร
จะเอาไปขี่ม้าฮะอาร์เอาไว้ขี่ม้า
อ๋อ นึกว่าอาวุธ
เฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวพี่ทำเป็นที่ปั๊ม
เฮ้ยพี่เอาขุดกล่องไว้ด้วยขี้เกียจครับกล่อง
เอานี่ทิ้งไว้นะ
เอาทิ้งไว้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่สปาทิ้งไว้นะอาจจะมีซอมบี้นะก็ซอมบี้เกาะแล้วเราเอาเรามาฆ่าไง
เออ เอาพี่อ่านไหมพี่เร็ว
อ่านใช่ไหม
หน้าบาดน้ำแล้วเมื่อกี้ตีพี่ลงมาทำไมโอ้โห
แป๊บแป๊บ ช่วยพี่ไง
ดีนะที่บักไฟไว้ก่อน
ไปขุดดิ
พูดอะไรมีแต่ pickaxe
จะขึ้น จะขึ้น
เฮ้ยซอมบี้
ซอมบี้จิ๋ววิ่ง
เฮ้ยมีดาบผมมีดาบ
หนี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 
เฮ้ยมีดาบมีดาบโชคดีไป โอ้ยใครตีวะ
ไปอย่าตีพี่
เอาพี่เอิร์ธจะมาขวาง
ซอมบี้กูตีฆ่าไปหมดแล้วมันจะมาตีกูทำไม
ขุดทิ้งก่อน
อย่าขุดทิ้ง
ไม่ทันละ
เอา ไอ้
เฮ้ย
เชี่ย
อย่าให้มันขุดในไป
ไอ้ไปเผื่อมันมีซอมบี้ชุดเกราะไงจะได้มาหาชุดเกราะโดยไม่ต้องไปหาไง
เฮ้ยลงไปข้างล่าง
แล้วเมีย
เฮ้ย charcoal
ของกู
ขุดดิ
เอาไอ้โซดาโอ้โหเห็นไหมไม่แบ่งกันเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
นี่ไอ้โซดาไอ้ไปมานี่
แป๊บแป๊บขุด charcoal ก่อน
เฮ้ยซอมบี้มาด้านหลัง เฮ้ย โอ้ยไม่มีใครสนซอมบี้เลย
สนแต่ charcoal กัน
ไอ้ห่าตายห่าสักทีเลยพวกมึงเนี่ย
พี่เอิร์ธตายเหรอ
ไปทางไหน
โอ้ยคัน
ทำท็อตแป๊บ
เอ้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้ charcoal เต็มเลย กูไม่ให้
หนูมีเหล็ก4ก้อนตอนเนี้ย
อ้าวพี่อุตส่าห์ขุดแต่ยังไม่ลงไปเก็บขโมยไป
เฮ้ยทำไมแหล่งนี้รู้สึกคล้ายเหมือนจะมี แค่บล็อกดินเท่านั้นแหละ
ไม่มีอะไรกินได้แล้วไม่สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
ก็คลิปนี้ผมฝากให้ไลค์ถึง100นะครับ
โอ้ย 50 ไม่ถึงก็เถอะ
ยอดดูดิ <laughs> ยอดวิวดิน่าจะต้องเยอะนะครับคลิปนี้
โอ้ยซอมบี้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
50เหรอไม่ค่อยถึงอะถึงแค่20
ไปลงมาข้างล่าง
โดนเลยโดนปิดทางอยู่
เอาเฮ้ยแล้วใครไม่ปิด
ไอ้โซเดีย
อะไรวะไม่ได้ปิด
โอ้ยเจอขึ้นมาช่วยมาไงเนี่ย
เฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ยไม่ทำท็อตอ่ะ เฮ้ยต้องอยู่ในเหมืองก่อนแล้วแหละ
เฮ้ยไม่เครื่องที่ไม่ดีเลย
<laughs> เฮ้ย
กำลังจะขุดหินเลย
เดี๋ยวทำไมกูลงใครปิดเนี่ย พี่เอิร์ธแชทอยู่เหรอ
เออ
เดี๋ยวแชร์อยู่นั่นแหละ
ใครปิดทางเนี่ย คน
ขุดดิ
เออ
ปิดทำไมอ่ะ
เพื่อนมันบอกให้อ่านการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้เฮ้ยซอมบี้มาไอ้ไปโอ๊ย
โอ้ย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 
ปีนไงวะ
ไปผิดทางด้านบนดิ
ทางไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ปิดเอง
ใครอยู่ใกล้ๆอะปิดดิ
พี่ปิดเอง
คุยเหอะ กูยังไม่มีดาบมีแต่ pickaxe เนี่ย
มีดาบเหล็ก
พอ
ใครเห็นมาปิดวะเนี่ย
เฮ้ยยาพอเอาแล้วไม่มีใครทำไอ้นั่นเลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ทอสอะ
ท็อตไม่มีอ่ะ
หนูมี16อัน
โยนมาให้พี่พี่มีไหม
ไม่
เอ้างั้นก็ทำสิ
ปากให้
เดี๋ยวฆ่าตายเลยเมื่อกี้
หนูปากให้แล้ว
พี่อาหารอ่ะ
ซอมบี้น่าจะกัดให้ตาย
พี่อาหารพี่อย่าฆ่าซอมบี้นะเว้ยซอมบี้ดีนึงคือซอมบี้สามารถปั๊มเวลได้ด้วยแล้วก็ให้ชุดเกราะแล้วก็ให้อาหารเรากินด้วย
อาหารพี่มี
ซอมบี้ดีอย่างเงี้ยผมเคยสร้างฟาร์ม ปั๊มเวลปั๊มชุดเกราะด้วยแล้วก็ปั๊มอาหารไอ้เชี่ยที่ขุดหมดแล้วอ่ะ มีที่ขุดไหมอ่ะ
มีไม้ มีแต่ไม้ไม้ยังไม่แปรรูป6อัน
เออมึงทำท็อปก่อนเถอะโอ้ย
เนี่ยมีท็อตตั้งเยอะเนี่ย
ตายลงตาย
สิ้นสุดแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ยที่สุดแล้วมัน เอามาเดี๋ยวพี่เป็นคนลงหนูเอง
เขามาทำไม
ไอ้ไปเฮ้ยไปเลือดกูเหลือ2เนี่ย
ทำไม
พวกมึงนี่
อ่ะ เหลือต่ออ่ะ ไม่อยู่เลย
ตีเนี่ยพี่เอิร์ธไอ้ไปชอบตีเว้ย พี่เอิร์ธมีอาหารมันอะ
มี
พี่เอิร์ธ
มีเนื้อซอมบี้
ข้ามีเนื้อ3 อัน
ขอเนื้อซอมบี้หน่อย
ข้ามีเนื้อ 3 อัน
วางกล่องดิ
ฮะ
วางกล่อง น่ะไปตีซอมบี้ดิซอมบี้ตรงนั้นน่ะ
กรอบอยู่นี่กรอบอยู่นี่กรอบอยู่นี่
เนี่ยไปตีซอมบี้น่ะ
ไหนวะ มีอะไรให้ตีผมไม่มีอาวุธเลย
ข้ามีแต่ดาบหิน แล้วก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูคุ้มกันให้
โอ้พี่ผมหิวข้าวแล้วเนี่ย หายเอ้ย
อุ้ยพี่เอิร์ธทางตาแล้วเหรอ
ลงเข้าไป
แล้วมันจะมีอะไรเนี่ย
มีเจอใครเจอหินก็บอกด้วย
ผมมาเจอหิน24อัน แล้วก็สติ๊ก 2
โอ้ยหินใครๆก็เจอเจอเต็มถ้ำเลยเนี่ย
ไอ้ไป
เอาพี่เอิร์ธมาตอนหนูจะปักไฟพอดี
คุณหาที่ใช้64 อัน
เราทำอะไร
<laughs> ขอให้โชคดี
พ่อไงเหี้ยปิดทางกูอยู่ไอ้สัส
ปิดทางเลยวะกูเพิ่งตามพวกมึงมาอยู่นี่ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยต้องการทหาร
มาเอาจากข้าดิ
แล้วมึงพาซอมบี้มาไหม
เอากูตายเลยชิบหายเออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันมาทางกูอะ
เฮ้ยแล้วโซดาพา creeper เอ้ย
creeper อะไรซอมบี้
ซอมบี้โอ้โหพามา
ไม่ใช่มันเกิดมาจากถ้ำข้างล่างที่มันมีมืดๆอ่ะ
มาเอาของมาพี่
เอาพี่เอิร์ธเอายายแมงมุมไปหนู
เฮ้ยมึงค่อยนั่นดิโอ้โห ไอ้ห่าซอมบี้แล้วโซดาก็ไม่วิ่งมาด้วยนะ
ปิดโหมดก่อนว่าล่ะปิดโหมดก่อนไหม
เออแล้วแต่
เริ่มแหลกกันเนี่ยเริ่มแหลกกันเนี่ย3 คนยังแหลกเอ้ยแต่ก่อนไม่เคยแหลกเลยนะเว้ย5 คนยังไม่แหลกอ่ะ ทำไมตอนนี้3 คนยังแหลกเลยวะ อะไรวะ ใครอ่ะอามีกำลังโบกมือทัก พี่อาร์มทักมาทำไมวะ
เอ้ากูลงมาเพื่ออะไรเนี่ย
เออค่อยยังชั่วหน่อยฮะ ไอ้เหี้ย
ตายแล้วเป็นไงบ้าง
ใครครับชื่ออะไรชื่ออะไรเหรอ <laughs> พี่อาร์มยังจำผมไม่ได้เว้ย
ดูมึงเอารูปโปรไฟล์ดิ
ผม
น่าอย่างกับผีใครปิดทางกูวะเนี่ยไอ้สัตว์ อ่ะ เดินขึ้นทางไหนวะ
แป๊บแป๊บนะครับผู้ชมแป๊บแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้โซดากำลังชวอยู่อย่างมันเลยครับ
มั่ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใครว่าน่ะอยู่ข้างล่าง
พี่
ไม่ใช่หมายถึงพี่เอิร์ธ
อ้าวกูอยู่ล่างสุดเลย
หมายถึงกลางๆหน่อย เออลงไปได้ไง
เอ้าอะไรวะเนี่ย พี่อาร์มโทรมาไหมวะ เออกำลังรับกำลังรับกำลังรับเอ้ย
อ้าวแหลกเรือ
ฮัลโหล
อ้าวเจิด
ฮัลโหล อ้าว
โซดาไหนเนี่ย
ก็โซดาไงผมเนี่ย
ผมไหนวะอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ผม ปากบางไงโซดาปากบางอ่ะ
ก็คือมันตั้งหน้าผมไปเที่ย ไม่ชอบที่เนี่ย
สึกไปแล้ว
เหรอ
เอาไปไหนไม่รู้
เออ
สึกไปไหนไม่รู้
ลูกหน้าไม่ทำอย่างเงี้ยชัดชิบหาย
<laughs> แป๊บพี่ผม
ไอ้เด็ก
พี่ขัดจังหวะผมอ่ะ
เนี่ย
แป๊บนึงรอแป๊บนึงได้ไหม
อุ้ยตัดยิงตั้งนานไม่ตายเหี้ยอีก
กำลังเล่นไมค์
สมควร
กำลังเล่นไมค์ครับ
ตบได้ยังยิงมัน
อืม
กูไม่รู้ว่ามันกูยังงงอยู่มันคือใคร โชดี้ว่ะไอ้พ่อเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
เฟส <laughs> แหลกใช่ไหม ละ
เออจะหลุดเลย
ลาก่อย โหโทรมาตอนนี้ว่าเนี่ย แม่งเอ้ย
แล้วทางขึ้นอยู่ไหนวะ เห็นละ ทางขึ้นอยู่ตรงไหนใครก็ได้มาหาข้าที
กูจะปรับความคมชัดให้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พี่อาร์มอ่ะพี่อาร์มบอกว่าหน้าผม ทุเรศว่ะชื่อตั้งว่าโซดี้โซดี้หายอะโซดี้เฮียอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้ข้างนอกข้างในเนี่ย เราจักรยานปิดไหมปิดข้างนอกปิดไหม ข้างนอกประตูข้างนอกปิดไหม ประตูเนี่ยเขาจะฝากจักรยาน
เอาละครับก็มาในเอ้ยก็มา พี่เอิร์ธอยู่นี่ พี่เอิร์ธอยู่ไหนก็มาต่อครับ เมื่อกี้ก็มี อาร์มีโทรมานะครับ อาร์มีโทรมา
เรียกว่าเมียน้อยครับเมียน้อยโซดา
มั่ว
เขาชอบโซ
มั่ว ไอ้ไปอยู่ไหนวะเนี่ยเข้ามาทีวะ
เล่นไมน์คราฟอยู่
จริงหรือเปล่าไม่งั้น ROV อยู่อย่ามั่ว เหมือนเดิมหิวอาหารอีกอะแป๊บพี่เอิร์ธแป๊บผมไปหาอาหารก่อน
เอ๊ะก็ฆ่าตัวข้าดิเนื้อหมูมีเป็นล้านอันเลย
นะ
ไปโป้
อะไรวะไอ้
หรือว่าจะปล่อยน้ำมาเพื่ออะไร
ไม่ใช่ผมบอกไม่ได้ก็เลยต้องขุดน้ำ น้ำหายไหลยัง ก็แหลกอยู่นิดนึงไม่นิดนึงอะแหลกมากเลย โอ้พี่เอิร์ธมีอาหารสักอันไหมเนี่ย กินได้สมมีแค่อันเดียวก็ยอมกิน ผมจะปรับความชัดให้มันน้อยกว่านี้
เอาแกะไปเลย
เฮ้ยเจอแกะไหนเยอะแยะเลยวะ อืม
เดี๋ยวเล่นได้เปล่า696อะ
พี่อาร์มจำกูไม่ได้เลย เอ้ยผมมีสมุด enchant อะ
นี่
ฮะ
เออลองไปตกเบ็ดดิเผื่อได้อะไร เออจะรู้ไง
เฮ้ยพี่แต่ก็แค่นี้มันต้องมีอันนั้นด้วยนะ ทำที่ขุดหินก่อน
เด็กมันต้องใช้เยอะ
ไม่มีเหล็กสักก้อนเลยเนี่ย
อ้าวแล้วกู ตกพาไปไหน
โตครับผมอะ โอ้โหพี่เอาจากไหนเยอะแล้วเนี่ย เพราะว่าก็แบ่งผมบ้างนะ เออหาอาหารกันให้ได้เยอะก่อน EP ต่อไปจะทำอะไรดีนะตามหาอะไรดี ตามหา เดี๋ยวทำปกคลิปด้วยเลยเนี่ย เฮ้ยเจอวัวหนึ่งตัว
เรื่องไหนเห็นไม่โอ้กูเลือกเรื่องอะไร
ไม่เจอเหล็กสักอันเลยพี่เออเลือกเซิร์ฟอะไรเนี่ย เซิร์ฟอะไร
ไปแล้ว เพื่อต้องกลับไปแล้ว ไม่มีเหล็ก
ทำไมอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ เสียดายเจ้าแกะน้อยข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอกเพราะเจ้ายัง ไม่โตพอ ต้องไก่ตัวนี้ผมจะกินได้เว้ย
จะไปหารถกัน
จะรอให้แกะโตก่อน พี่ขุดอันนั้นยังไงพี่เอิร์ธ ขุดเตาเผายัง
ข้างนี้มันไอ้นั่นเนาะเราต้อง เก็บดอกไม้
ผมต้องปรับความคมชัดให้มันน้อยกว่านี้ไม่ให้การแหลกเกิดขึ้น เอาไว้ที่ก็ขออภัยนะครับที่มีถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยแล้วก็ถ้าแหลกอะไรก็ขออภัยด้วยครับ ช่างแม่งมัน
รู้ไม่แหละคือว่าพี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
พี่เอิร์ธออกจากเซิร์ฟเหรอ
แล้วก็หลุดเลยครับ
เออหลุดเหรอพี่ออกจากเซิร์ฟ เห็นเนื้อแม่งน่าแดกชิบหายเลย เฮ้ยพี่เอิร์ธผมว่าไปสร้างอยู่บนเขาไหมพี่เอิร์ธบนเขาสูงๆเงี้ย
มาให้ได้ก่อน
ตัดไม้ให้ได้เหรอ ตัดไม้ได้แล้ว ไม้เหลือเฟือ อย่ายุ่งเลยเตาเผาผมนะ ไม่ให้ยุ่ง อย่าเอาเนื้อผมไปหมด นี่ก็มีปีไม่มันเจอ ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอเกาะลอยฟ้าเว้ย ต้นไม้กันอีกแล้ว ต่อไปที่เงียบ เออ พี่เอิร์ธทำอะไรเนี่ย ไปมึงทำพี่อะไรมึงเนี่ยไม่เข้ามาทีสัตว์ ฮะ ทำอะไร ไป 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 ไอ้ไป ไอ้ไป เหี้ย กูแกล้ง
ก็เล่นนะครับ
เออ เด็กคนนี้ชื่อปอยเคยทำ YouTube มาก่อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องใคร
ช่องอะไร
ไอ้ไปทีวี
เล่นเกมอื่นเถอะ
ยังก่อน ใครทำไอ้เต้าเผาผมมั้ยเนี่ย ค่อยชั่ว
เออโหลดเอาวีมาเล่นดิ
โอ้ยเมื่อยขอนอนเล่นบ้างจากนอนเล่นมาแล้ว โอ้ยเจ็บใจ โอ้ยเย่ ตุกฟินเว้ย ใช่ใช่นี่คุณนี่หว่า เปิดทีวีทำไมวะไป เปิดทีวีทำไมอ่ะ มีเสียงอะไรขออภัยนะครับ อันนี้เพื่อนเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เปิดทีวีทำไมก็ไม่รู้ ลาก่อย ไปยา พี่เออโดยไปจิ ไปเหี้ยเนี่ย เออไอ้เหี้ยคุณเสร็จวันเนี่ยเมื่อกี้เป็นใครนะครับสุดคิวเมื่อกี้คือเป็นใครจริง หรือเปล่าไม่ได้เป็นใครหรอกมั้ง
เฮ้ยมีคนมา
ถ้าอยาก cast ให้ผม cast เกมหรือ แจกเกมไหมก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็เฮ้อ
ในรถ ไปไหนมา
ลืมไปเสียบให้โยมพ่อ
เดี๋ยวหนูเอาสายชาร์จมาคืน
รถ พัดนะไอ้เครื่องไอ้นั่นน่ะ เครื่องฟิกแม็กอะ อยู่กับพี่หนุ่ม เดี๋ยวผมเอาไปส่งให้
เอิร์ธอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ เอิร์ธอยู่ไหนอะ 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 ไอ้ไป พี่เอิร์ธอยู่ไหน พี่เอิร์ธดูไปว่ามันปวดเนี่ย
เอา
เออเออเร็ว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 
เมื่อวานโยมหาทั้งคืนเลยว่ามันหายไปไหน
ตรงลาวา
ลืมบอกแม่อีกว่าใส่เสื้อคู่นะ
มาอะไรไม่ใส่ของคุณเป็น
มันใส่ไม่ได้
ไหนอะ มาตรงลาวาอยู่ไหนอะ อ๋อได้ไงเห็นชื่อแล้ว
ฮัลโหล ใส่เสื้อคู่นะ ไม่ต้องซักหรอก แค่นั้นแหละ
ก็นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปก่อนเลยก็แล้วกัน ก็ขอไปครับเมื่อกี้ creeper ระเบิดบ้านนะฮะโอ้โห ของร่วงเต็มเลยของเพื่อนผม ตัดไปต่อแล้วกันจะสร้างบ้านให้เสร็จ แบบนี้แหละดี
มามามา
ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพีที่สองตอนสร้างบ้านเสร็จแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บายครับ